โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel เตรียมตัวกันให้พร้อม เพราะความพิเศษจากรายการ The First Ultimate กำลังจะกลับมาอีกครั้ง ให้คุณได้ร่วมลุ้นไปเที่ยวฟรี กินฟรี กับไกด์หนุ่มส่วนตัวอย่างเต๋า เศรษฐพงศ์แบบใกล้ชิด ในกิจกรรม One Day Trip 2021 สวัสดี Bangkok ทั้งพากินอาหารร้านดังระดับตำนาน เที่ยวแบบชิลๆ และกิจกรรมสุด Exclusive อีกมากมาย ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage The First Ultimate แล้วอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate ไว้รอร่วมสนุกได้เลย แล้วคุณจะได้ร่วม Trip แบบฟินๆ ไปกับเหล่าพิธีกรแบบนี้ทุกเดือนแน่นอน สนับสนุนโดยกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมเตรียมลุ้นอร่อยฟรีได้เลย เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วรอตอบคำถามท้ายรายการครับ และหลังจากสมองอัดแน่นไปด้วยไอเดียตกแต่งบ้าน ตอนนี้ก็ถึงเวลาพักสมอง แต่มาเติมความอร่อยลงพื้นที่ว่างของท้องด้วยการกินครับ กับร้านทองสมิธสาขาเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองครับ
วันนี้นะฮะหลังจากที่เราเดินไปหาไอเดียมาทั้งวันนะครับทั่วทั้งสยามนะครับผมก็เริ่มหิวแล้ว ตอนนี้ผมเลยพามาที่นี่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผมรักมากที่สุดร้านหนึ่งนะฮะตอนนี้เรายังอยู่ในบริเวณสยามชิดลมอยู่นะฮะและที่นี่เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ร้านทองสมิธชั้น 3 ครับผมแนะนำเลยครับตามมาเดี๋ยวผมเปิดเมนูให้เลือกเลย ตอนนี้เราอยู่ในร้านที่ผมเรียกว่าราเมงแห่งประเทศไทยนะครับ เพราะว่าผมว่าประเทศไทยต้องการสิ่งนี้บะหมี่ของเรานะฮะเป็นบะหมี่ที่อร่อย แต่ถูกแบบว่า downgrade ทั้งๆที่แบบว่ามีรสชาติที่อร่อยมาก ผมเคยกินเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะฮะตอนนี้ก็ ก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 ของทองสมิธแล้ว เมื่อ 2 ปีนั้นผมไปกินที่พารากอน แล้วผมก็ลองกินตัวน้ำตกอะไรราคา 300 กว่าบาท ผมก็สงสัย ผมก็ลงมานั่งสั่งกินกับแฟน พอกินปุ๊บถึงกับว้าว วากิวนะฮะสุดยอดมากๆเลยนะฮะวันนี้ผมเลยสั่งเมนูเดิมไป แล้วก็จัดไปพัมโซดากระชุ่มกระชวยนะฮะ จริงๆ ร้านนี้ผมชอบเมนูข้าวต้มแห้งที่นี่เด็ดมาก แต่ดูจากวัตถุดิบแล้วนะครับวากิวริบอายซึ่งผมดูจากแบบว่าประวัติเขาเนี่ยเขาใช้จากออสเตรเลียเท่านั้นนะครับคือนำเข้าเนื้อทั้งนั้นเลย สุดจริง แต่นี่ยังไม่ลืมกิมมิกนะครับ เราต้องมี ขนมถ้วยที่แนะนำนะครับผมสั่งเกี๊ยวแซ่บเสฉวนไปนะฮะซึ่งอาหารแต่ละอย่างนี่คือวัตถุดิบนี่จัดเต็มมากเลย ทองสมิธนะฮะจากดีไซน์นะฮะก็จะมีความวินเทจอยู่แล้วอย่างดูแบบตัวอักษรอะไรเงี้ยมันจะมีแบบคือปกติเราจะกินก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ยเราก็เห็นแบบตามข้างทางอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเออมันเป็นอาหารแบบกินได้ทั่วไป แต่เขาทำให้มันดูเป็นพรีเมียมได้นะฮะอย่างชื่อทองนี่ก็ดูพรีเมียมแล้วสมิธอีกสมิธทำไมถึงเป็นสมิธตอนแรกเขาอาจจะ เหมือนได้ยินมาว่าเขาอยากจะใช้คำว่าสำริดซึ่งแปลว่าสำเร็จแต่พอมาเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บสมิธอย่างเงี้ยคือทองสมิธ goldsmith นี่แปลว่าคนทำทองเงี้ยมันเหมือนแบบหรูหราความแบบหาเขาเรียก authentic อะไรเงี้ยพอมาเป็นทองสมิธปุ๊บ ผมว่ามันเป็น branding ที่ดีมากฮะผมก็เคยสงสัยนะว่าแบบว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่เคยขายข้างทางแบบชามละ10 บาท20 บาทแบบขายเป็นตั้งๆอะไรเงี้ยมันต่างยังไงกับราคาแบบ300กว่าบาทซึ่งพอตอนนั้นที่ผมมากินเนี่ยผมก็แบบ รู้เลยว่าแบบว่าเนื้อแต่ละอย่างเนี่ยคือมันเป็นเกรดของแบบเหมือนราเมงอ่ะคือมันมี story ของมันมีวัตถุดิบที่มันดี เวลากินแล้วเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าในราคานี้จริงๆ อันนี้นะฮะเป็นเมนูใหม่นะครับซึ่งทางทองสมิธนะครับผมแนะนำมานะฮะยังไม่มีในเมนูด้วยซ้ำอันนี้คือเก๊กฮวยเกล็ดหิมะครับ หวานเจี๊ยบครับถูกใจ แล้วเราก็ถึงเวลากินของพวกเรานะครับทองสมิธจัดให้ผมเต็มที่มากเลยครับเราควรจะเริ่มจาก appetizer นะครับซึ่ง เริ่มจากลูกชิ้นเลยดีกว่า ผมว่าลูกชิ้นอ่ะไม่เท่าไหร่ครับ แต่ซอสเนี่ยครับโหดมากครับ อร่อยมากนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันที่เกี๊ยวนะครับอันนี้เป็นเกี๊ยวหมู สองจานนี้เป็นออเดิร์ฟที่ ยัง basic อยู่นะฮะแต่ออเดิร์ฟที่ผมอยากจะแนะนำเลยจริงๆนะฮะก็คือเกี๊ยวแซ่บเสฉวนนะฮะผมอยากให้คุณผู้ชมดูพริกก่อนที่ผมจะกินนะครับ ใครที่ชอบกินเผ็ดน่าจะชอบนะครับ ไม่เผ็ดมากเท่าที่อย่างที่คิดนะครับพริกมันเหมือนแบบแห้งๆกว่าปกตินิดนึงนะซอสมันมีความหวานของมันอยู่แล้วมันก็เลยตัดแบบความเผ็ดได้ครับเมนูนี้ผมแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดมากินนี้เนี่ยต้องกินเกี๊ยวนี้ก่อนนะครับผมจำนะครับเกี๊ยวแซ่บเสฉวนแล้วก็ค่อยเริ่มพวกอาหารจานหลักนะครับนี่ครับปกติแล้วเนี่ยร้านทั่วไปเขาจะเรียกว่าบะหมี่แห้งใช่ไหมแต่ที่นี่เขาเรียกว่าแซ่บแห้งนะครับ ซึ่งของจริงนะฮะมันอยู่ที่หมูครับหมูที่นี่นะฮะไม่ใช่หมูธรรมดาแต่เป็นหมูคุโรบุตะนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะฮะที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นตรงที่เราไม่มีพวงเครื่องปรุงนะครับเขาจะเน้นว่าที่นี่อาหารที่เสิร์ฟแล้วเนี่ยคือรสชาติดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็สามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ระดับความเผ็ดก็มี0 1 2 3นะครับ0ก็คือแบบไม่เผ็ดเลยนะฮะแล้วก็1 2 3ตามระดับความเผ็ดที่คุณอยากได้นะฮะอันนี้ผมเลือกแบบ1นะครับเพื่อความ safe นะฮะ ผมคิดว่าเกรดของบะหมี่ระดับนี้นะครับมันเทียบเท่ากับราเมงเลยคือราเมงเนี่ยคือเขาพิถีพิถันในวัตถุดิบมากเขามี story น้ำสต๊อกน้ำซุปของเขาเนี่ยมีประวัติมาหม้อเขาเคี่ยวมาแบบไม่เคยล้างเลยอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยคือวัตถุดิบแบบระดับแบบมีคลาสอะผมคิดว่าแบบราคาแบบนี้มันเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากๆอย่างหมูคุโรบุตะที่ผมกินเมื่อกี้แล้วก็อย่างหมูตุ๋นเนี่ยนะครับก็คือเกรดของมันมันแบบอย่างดูความหนาของมันอย่างเงี้ยเวลาบีบอย่างเงี้ยครับคือมันแน่นมากเลยครับผมมันอร่อยมากเลยครับผมขอกินแป๊บนึงนะครับ และชามนี้นะครับเป็นชามที่ผมรอคอยครับมันคือ น้ำตกวากิวทองสมิธดูวากิวนะครับผมกึ่งดิบกึ่งสุกมีเดียมแร กรรมวิธีนะครับในการทำบะหมี่ที่นี่นะครับไม่เหมือนปกตินะครับก็คือเขาใช้วิธีอาบน้ำให้เนื้อครับผมก็คือคุณเคยไหมเวลาไปกินชาบูแล้วก็เอาเนื้อแบบจุ่ม1 2 3มันจะแบบว่าเนื้อแบบกำลังดีคือไม่ได้สุกมากไปแต่นี่คือเขาตั้งใจบรรจง1 2 3เหมือนอาบน้ำขัดหลังผู้หญิงครับผม เนื้อเด็ดจริงๆครับ เนื้ออร่อยมากเลย และชามนี้ครับเป็นชามสุดท้ายนะครับของเมนูหลักนะฮะเป็นชามที่ทำให้ผมตกหลุมรักทองสมิธครับผมเพราะตอนนั้นผมมากินแล้วผมก็ไม่รู้จะสั่งอะไรผมมันคือข้าวต้มแห้งครับผมข้าวต้มแห้งทองสมิธนะฮะมันดูแปลกดีนะครับ และที่ผมหยิบนี้มานะครับไม่ใช่เนื้อนะครับนี่คือลิ้นวัวนะครับ เป็นลิ้นวัวแบบที่หมักพิเศษแบบทองสมิธเท่านั้นนะครับผมเคี้ยวแล้วกรุบถึงหัวใจนะเดี๋ยวผมชิมให้ดูครับผม ไม่เหมือนกินลิ้นเลยครับเหมือนกินแบบฟัวกราครับ พอเรากินของคาวเสร็จแล้วเราก็ต้องตบด้วยของหวาน และตามประเพณีไทยนะครับผมอย่างที่เรารู้กันนะฮะเวลาเรากินน้ำตกเราก็จะต้องตบด้วย ขนมถ้วยครับ อร่อยดีครับขนมถ้วยนะครับ และตบท้ายกันนะครับด้วยเมนูของหวานที่ผมตั้งใจเลือกมา 2 เมนูนี้นะฮะ ชามนี้นะฮะก็คือเฉาก๊วยลำไยนะฮะแล้วก็ชามนี้คือลอดช่องก็เดี๋ยวเราขอชิมเมนูเฉาก๊วยก่อน คือมันมีความเป็นแบบว่า เหมือนน้ำแข็งใสด้วยเพราะเขาราดอะไรบางอย่างไว้ในน้ำแข็งใสนะครับน่าจะเป็นน้ำเชื่อมครับ ไม่นึกว่าเฉาก๊วยกับ ลำไยมันจะเข้ากันขนาดนี้นะครับปกติไม่ค่อยเจอ วันนี้นะครับผมได้อิ่มหนำสำราญนะครับมากกว่าที่ผมคาดหวังไว้นะฮะขอบคุณทองสมิธมากๆที่ดูแลนะครับด้วยเนื้อเกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็ขนมหวานที่ ทำให้ผมนึกถึงคุณย่านะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะว่าผมอร่อยกับทุกเมนูขนาดไหนนะครับผมรับประกันเลยว่าที่นี่อร่อยมากๆใครที่ชอบเมนูเนื้อนะครับเมนูแบบเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยอร่อยๆแบบว่ากลิ่นโดนหัวใจนี่ผมแนะนำร้านทองสมิธนะฮะมีหลายเมนูด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับข้าวต้มแห้งนะฮะหรือว่าจะเป็น appetizer ก็มีนะครับลูกชิ้นก็อร่อยนะครับหรือว่าจะเป็นเกี๊ยวแซ่บเสฉวนนี้ผมแนะนำมากๆเลยครับผมชอบมากก็มีทั้ง Delivery หรือมากินได้นะครับที่ร้านเองก็ตามนะครับมีหลายสาขาด้วยกันนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องมาลองครับทองสมิธครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับอาหารอร่อยวันนี้จะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามกิจกรรมของพวกเราได้นะฮะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate นะครับผมแล้วก็ดูกติกาได้เลยครับ
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นอร่อยฟรีกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่า Max Jenmana พาเดินชมของแต่งบ้านที่ไหน ระหว่าง TF1 Icon Craft ไอคอนสยาม หรือ TF2 Icon Craft Siam Discovery ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงท่านละหนึ่งครั้ง โดยทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน 5 รางวัล เฉพาะแฟนรายการที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพเท่านั้น รับไปเลย gift voucher จากร้านทองสมิธสาขาเซ็นทรัลเวิลด์เมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกวากิวจำนวน 5 รางวัล รางวัลละ 299 บาท ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
วันนี้นะครับผมสนุกมากนะครับในการเดินท่องเที่ยวในสยามนะครับถึงแม้จะเป็นแค่ area เดียวนะครับแต่ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีหลาย ๆ จุดที่ผมไม่เคยไปนะฮะวันนี้ผมไปที่อีโคโทเปียนะฮะซึ่งไม่นึกเลยว่าจะไปอยู่ตรงแบบชั้น 3 ของ Siam Discovery ถ้าเกิดว่าใครที่ไอเดียตัน ๆ เหมือนผมเนี่ยออกมาเดินรับรองเจอแน่นอน อย่างที่พูดไป Ecotopia นะฮะก็จะมีไอเดียที่สามารถตกแต่งบ้านได้ อย่างคนที่รักโลกนะครับแล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมแนะนำ Ecotopia เนี่ยจะมี สิ่งต่างๆที่คุณสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ดูแลโลกได้ด้วยนะฮะและอย่าง Icon Craft นะครับผมอยากจะให้ทุกๆคนนะครับมา support ดีไซเนอร์ไทยนะฮะเพราะว่าเขาเหล่านั้นแบบว่ามีผลงานที่สวยงามมากและมาวางบน shelf ให้ดูให้เราได้เลือกสรรนะครับก็อยากให้ทุกคนลองมาดูครับผมและสุดท้ายนี้นะฮะเราได้มากินข้าวที่นี่นะครับผมที่ร้านทองสมิธนะฮะผมได้โชว์ให้ทุกคนให้เห็นแล้วนะฮะว่าก๋วยเตี๋ยวไทยนะครับมีคุณภาพเทียบเท่ากับราเมงญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะฮะเนื้อเกรดพรีเมียมพูดเลยแจ่มครับผม และสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต Canon Printer และก็ Coliser ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อคุณและคนที่คุณรัก The First Tour and Travel Siam Discovery และทองสมิธครับผมสำหรับวันนี้แม็กเจมานะขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตาม The First Ultimate ได้ในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมครับ
รายการ The First Ultimate เปิดโอกาสให้พี่ๆน้องๆผู้ประกอบการร้านอาหารทุกท่าน ร้านใครดี เมนูใครเด็ด อยากให้เราโปรโมทให้ สามารถส่งรายละเอียดร้านของท่านเข้ามาที่ Facebook Fanpage The First Ultimate ใครที่คิดถึงกลิ่นหอมๆของสนามบิน หรือบรรยากาศในต่างแดนห้ามพลาดครับ ทบทวนความสุขความสนุกทุกการท่องเที่ยว ที่นี่ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ
ร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate.